ผู้อายนะครับมีผู้อาย เอาเป็นว่าครั้งหนึ่งเดือนปีหนึ่งเนี่ยได้แค่นี้ละเองอ่ะ
ครับ โอ้ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
พร้อมที่จะเปิดแมสเรียงครับท่านผู้ชมครับซาวมา นกนก น้องนกเป็นคนเปิดครับ
โอ้ ร้อนไหม คุณรู้ไหมว่าเมื่อกี้
ผมอวยพรไปแล้วนะครับตอนนี้ให้น้องปายปายนะครับที่จะมอบความรู้สึกจากใจนะครับน้องปาย
ผมได้หอมด้วย อวยพร ขออวยพรก่อน
ก่อนที่ผมจะอวยพรเมื่อกี้ผมเกือบตกอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยน่ารักจังเลยวะ
อ้วนมากเลย
ไหนผมลองจับดูสิ
มันมีโอ่งอยู่ข้างในนี้
อันนี้มันคืออันนี้มันเป็นโอ่งไหมเนี่ยผม ไม่ใช่อันนี้ขาตัวนี้
นี่มันเป็นโอ่งนี่ตรงนี้เนี่ย
นี่เป็นขาตัวนี้
มันเป็นโอ่ง
มันถอดเสื้อมันเห็นเลยวะ
มันเป็นชุดมันเป็นเซ็ต
เหรอ
สมมุติน้องนุกสมมุติว่าวันหนึ่งน้องปายอ้วนแบบนี้จริงๆเนี่ยน้องนุกยังจะรักหรือเปล่าครับผม
อ่า มันจะใช้คำว่ารักมันก็ไม่ได้ครับคือเรามีความรู้สึกดีๆครับผม
อืม
อ่าก็อย่างที่นุกพูดตลอดว่ามากกว่าคนรู้จักมากกว่าเพื่อนมากกว่าแฟน ก็เราก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลาครับถึงจะอ้วนขนาดไหน ผมก็ อยู่กับเขานี่แหละ ไม่ไปไหนหรอก ก็อยู่อยู่ด้วยกันอยู่บ้านหลังเดียวกันไง อยู่บ้านหลังเดียวกัน
มา
ชีวิตยี่สิบสี่ชั่วโมงแทบจะอยู่ด้วยกันนะครับทั้งสองคนนี้
เออ ครับ
เดินทางซ้อม
มานี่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 อืม
นะฮะใช้ชีวิตอยู่ที่ค่ายด้วยกัน
เออ พอเอ้ยเอ้ย
อ่ะถึงเวลานะครับที่น้องปายจะต้องอวยพรให้นุกนะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดวันนี้นะครับผม
ครับผม
กอดกอดคอหน่อยโอ้ยพอแล้วกอดคอด้วย
โอ้ยอ c เซสซอรี่ไม่แห่งหลายอยู่
เออ
ก็วันคล้ายวันเกิดปีนี้ผมอวยพรประมาณแปดสิบแปดรอบแล้วของเดือนนี้ วันเกิดปีนี้
เดี๋ยวนะแปดสิบแปดรอบนี่คือตัดออกไปเลยหน้าเวทีนี่ประมาณเจ็ดสิบรอบ
อ่ะ
อีกสิบรอบนี่คืออยู่บ้านของเราสองคน